เฮารีบใบตัดยอดออกให้เบิดนะครับอ่าเฮาก็จะได้กินม่อนตลอดปีนะครับเนาะ วิธีง่ายๆของเฮาแล้วครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับผม ดกถือว่าดกนะครับอ่า ถือว่าดกนะครับ วิธีนี้ผมก็ได้ใส่กับอ่า น้อยนาครับบักเขียบนะครับ สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผม หลังจากที่เฮาได้ตัดแต่งกิ่งนะครับบังคับให้ต้นม่อนออกลูกนะครับผมตอนนี้ต้นม่อนนะครับ ออกลูกมาแล้วครับ เป็นสีแดงนะครับแดงแล้วก็ดำแล้วนะครับแล้วนะครับผม อ่า ผู้ใดได้ติดตามคลิปที่แล้วก็ ผลงานของคลิปนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบนึงนะครับเนาะ เฮา เฮางดน้ำนะครับผมอ่างดน้ำสามมื้อนะครับผมตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่ง คือรีบใบออกให้หมดนะครับเนาะรีบใบออกให้หมดตัดยอดนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีการตัดยอดนะครับเนาะ นะครับ ตัดยอดนะครับ รีบใบออกให้หมดงดน้ำสามมื้อนะครับหลังจากนั้นเขาก็ เอาขี้ไก่นะครับให้นะครับ ขี้ไก่ใส่จักน้อยนะครับเนาะโค่นเงาเขานะครับ ผ่านไปสิบมื้อครับผมอ่าเขาก็จะออกดอกนะครับ พร้อมกับตายอดออกมานะครับเนาะสังเกตนะครับ เป็นหมาก ตรงที่เป็นหมากนะครับจะเป็นหมากเฉพาะนะครับอ่าเฉพาะตรงที่ยอดออกไม้นะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นไม้ผลต่างๆนะครับผงม่วงหรือว่าไม้ชนิดอื่นนะครับ การออกดอกของเขาก็คือออกอยู่ตายอดไม้นะครับเนาะ ผู้ใดมีใบเอ่อผู้ใดมีต้นม่อนนะครับก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะ เฮารีบใบตัดยอดออกให้เบิดนะครับอ่าเฮาก็จะได้กินม่อนตลอดปีนะครับเนาะ วิธีง่ายๆของเฮาแล้วครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับผม ดกถือว่าดกนะครับอ่า ถือว่าดกนะครับ วิธีนี้ผมก็ได้ใส่กับอ่า น้อยนาครับบักเขียบนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับเนาะใกล้ๆกันนี้นะครับ นี่ครับต้นน้อยนานะครับเนาะ ต้นน้อยนาของเราก็ตัดแต่งกิ่งคือกันครับ ตัดยอดรีบใบออกให้หมดนะครับเนาะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เข้าไปนะครับเนาะใส่ขี้ไก่ของเราบ้านๆนี่แหละ ผ่านมาสิบมื้อเขาก็จะแตกยอดนะครับอ่า แตกยอดพร้อมมากับดอกนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะหาให้เบิ่งนะครับเนาะ แต่ว่าดอกเขาก็บ่ทันใหญ่ปานใดนะครับ เป็นหยังคือตัดแต่งกิ่งนะครับผมเพื่อการเจริญเติบโตของต้นน้อยนาพร้อมนะครับผมเพราะว่าน้อยนานาแล้งนะครับ ใบจะเหลืองนะครับ ใบจะเหลืองอาจจะส้มลงไปนะครับเนาะเราก็ทำตัดตัดตัดแต่งกิ่งนะครับผมให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ถ้าได้เกิดขึ้นมากก็คืองามกว่าเก่านะครับผมอ่างามกว่าเก่า เดี๋ยวเรามารอรับชมกันดีนะครับว่าจะ ดอกกับหมากจะออกมาพร้อมกันนะครับผม แต่ว่านี่ก็ออกมาแล้วครับแต่ว่าน้อยครับ ครับจะมีดอกน้อยๆอยู่ครับน้อยๆพร้อมมากับตายอดนะครับเนาะ เดี๋ยวอีกสิบมือเข้ามาเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ subscribe ไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะ เอามาเบิ่งหน่อยหนาของเฮานะครับว่าเขาจะประสบความสำเร็จบ่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ